หากจะต้องกล่าวถึงสะใภ้แหม่มยุคแรกๆ คงต้องกล่าวถึงหม่อมแคทเธอรีน ณ พิษณุโลก ชีวิตรักของหม่อมชาวรัสเซีย กับสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ แรกเริ่มของความรักนั้นทั้งคู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค ทั้งวัฒนธรรม ธรรมเนียม และทั้งพระบรมราชชนก และพระบรมราชชนนี แหม่มชาวรัสเซียนั้นต้องใช้การปรับตัวอย่างมาก พยายามเรียนรู้วัฒนธรรมไทย การพูด การหมอบคลานของชาววัง โดยไม่เคอะเขิน จนท้ายที่สุดก็สามารถเข้ามาอยู่ในราชวงศ์จักรีได้อย่างเต็มภาคภูมิ และใช้ชีวิตรักที่มีความสุขในฐานะเจ้าของวังปารุษร่วมกับเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำมั่นสัญญาและความรักที่มีต่อกันนั้นเริ่มจืดจางลง เหลือเพียงหน้าที่และความผูกพัน ท้ายที่สุด หม่อมสาวสวยชาวรัสเซียจำต้องเลือกแยกตัวออกมาใช้ชีวิตตามแบบของตัวเอง นำสู่การปิดตำนานสะใภ้เจ้าตาสี